เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์แล้วนะครับ กับโจทย์เพลงบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปในสัปดาห์ที่ 2 ของการแข่งขัน ซึ่งถือว่าหนักทีเดียวสำหรับเหล่านักล่าฝัน เพราะนอกจากเรื่องร้องที่ต้องประสานกันให้ลงตัวแล้ว งานนี้พวกเขายังถูก dance trainer จัดเต็มในเรื่องการเต้นส่วนมุก V1 เว V7 และหมวยลี่ V9 ในความเป็นผู้หญิงออกมาให้เซ็กซี่ที่สุด ซึ่งสามสาวก็ตั้งใจเต็มที่ ผลงานดูจะเป็นที่พอใจของเทรนเนอร์ครับ
5 6 7 8ก็ร้องสิจ้านะจ้าแขนตึงสิคะลูก
อะไรทำไมไม่ลองสักที
one two three four five หนูต้องเบี่ยงไหล่อันเนี้ย แตะแล้วหยุด ดูซิเท่ากันไหม เยี่ยมมากบิดเปิดตัวแล้วบิดเฉียงเฉียงกว่านี้อีกก็ร้องสิจ้านะจ้า จะไปยากอะไรทำไมได้ลองสักที
ลองสิจ้ะนะจ้ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที
เออเรายังไม่ได้เต้นเลยกันเลย เออ ต้องมารวมตัวกันอ่ะ เออ เฮ้ย
ครูอ๋ำหาช่องให้มุกโชว์ชดเชยเรื่องการร้อง
ตื้อ7 8และ one และ two และ three four five six seven 8ตัดตัดตะตะปั๊มปั๊มตาม and 1 2 3ใจ
All of my change I spent on you เบว่าประสานเพียนประสานกัน อัน ท่อนฮุกใช่ปะ ใช่
เพียงแค่ 2 สัปดาห์กับการเฝ้าจับตามอง 12 นักล่าฝันตลอด 24 ชั่วโมง ในโลกเรียลิตี้แห่งนี้ คนดูและเหล่าแฟนคลับก็เริ่มตกหลุมรักพวกเขากันแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ 2 กับโจทย์เพลงที่ยากขึ้น ทั้งร้องและเต้น รวมถึงยังต้องร้องทั้งเพลงไทยและเพลงสากลอีกด้วย หลายคนที่ได้รับชมผ่านทางหน้าจอก็จะเห็นได้ว่า ในสัปดาห์นี้เกิร์ลกรุ๊ปและบอยแบนด์ทั้ง 4 กลุ่มได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าไปกับการฝึกซ้อมอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ รวมทั้งในโลกโซเชียลก็เกิดกระแสชื่นชมนักล่าฝันกันไม่น้อยเลยเลยครับ